ความเชื่อเหนือวิญญาณ อภินิหารเรื่องเล่าของหลวงปู่สวง ตอน อาจารย์สมจิต ผู้เคยรับใช้หลวงปู่สวง ตอนที่2
ครับผู้อย่างเดียวครับแต่ตัวท่านไม่เป็นอะไรแต่จีวรก็มีรอยนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะ พอมาถึงปุ๊บก็เปลี่ยนเอาจีวรใหม่เปลี่ยนผมก็เอาตัวนั้นนะไว้ ก็เลยแบ่งให้หลวงพ่ออาจไปครึ่งหนึ่ง
ที่จีวรนะ
ครับจีวรนั่นนะผมก็เอามาแจกลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บไว้บางนิดๆหน่อยๆนั่นนะก็ที่ทำที่แจกไปทั่วนะครับทั่วไป นั่นนะก็มาตกมาปีนะมาปี25อีกเที่ยวหนึ่งเจอท่านอีกตอนนี้ท่านเดินมาจาก ตะเคียนราม มาที่ไร่อันนั้นพี่แปลงกับพี่เวทนั่นนะกับพี่สามกันเป็นพี่บุญธรรม ก็ผมก็อยู่นั่นนะผมก็ไป ก็ท่านเดินมาเนาะเดินมาก็ไปนิมนต์ท่าน เข้าไปที่กระท่อม มันจะอยู่ระหว่างบ้านตะเคียนกับบ้านละลมนะครับตรงนั้นจะมีเขื่อน มีห้วยนั้น ไปทำไร่อยู่ตรงนั้นเที่ยวหนึ่ง แล้วก็มีพ่อมีนะไม่รู้แกยังอยู่เปล่าไม่แน่ใจ นั่นนะท่านเข้าไปในกระท่อมท่านก็ไปเอาไอ้ถ่านที่เผาไร่เผานานะเผาไร่นะมาขีดเขียนเต็มไปหมดเลย นั่นนะขีดเขียน แล้วก็พอเสบียงหมดพี่เขยผมก็พาหลวงปู่ไปบ้านไหม ท่านบอกไป ก็เลยขึ้นรถอีแตน <laughs> รถอีแตนไปบ้านตะมุง ไปบ้านตะมุงที่ ก็เลย จะข้ามน้ำนะข้ามน้ำหลวงพ่อไปไม่ได้บอกไปได้น้ำหลากช่วงนั้นน้ำหลากรถก็ไปไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าไปได้นะพี่เขยผมบอกโอ้ไปไม่ได้หลวงพ่อรถมันไอ้น้ำมันเยอะ <laughs> เอาหน้าท่านก็เลย ไปนั่งฝากระโปรงหัวรถเลย ที่รถเอ้าไปพอ ขับบื้นข้ามไปได้เลยข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลย ไปก็ไปอยู่ต้นมะขามนั่นนะ พอ วันสองวันก็ญาติโยมนั่นนะ มาช่วยกัน ทำกระท่อมให้ท่านอยู่ใต้ต้นมะขาม ทีนี้พี่เขย จะขอเอารถกลับ หลวงพ่อ จะเอารถกลับไปขุขันก่อนนะไม่ให้ไปอยู่กับฉันนี่แหละ <laughs> อยู่กับฉัน หวังจะไปซื้อของไปขึ้นสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ก็อยู่อย่างนั้นนะ ก็เลยพอ ตกมาหลายวันเนาะตกมาหลายวัน ฉันอยากจะไปขุขัน อยากจะไปขุขัน ก็เลยรถไม่ติดทำไงหลวงพ่อฮะติดนะพอพี่เคยขึ้นไปสตาร์ทติดเลย <laughs> ติดก็พาท่านมาขุขันมาบ้าน แซ่เซ้งมาบ้านนั่นนะที่ตลาดนั่นนะ มา แล้วก็พาท่านกลับไปที่กระท่อม แล้วก็ไปช่วยทำว่าวทำอะไรให้ท่าน ให้ เหลาไม้ไผ่ก็มีไม้ไผ่สูงแล้วก็พี่เขยเนี่ยนะพี่เขย
หลวงปู่ใช้ไม้อะไรที่ทำว่าวกัน
ไม้ไผ่ครับที่บ้านมันเป็นไม้ไผ่ใหญ่ครับไม้ไผ่เขาเรียกไม้ไผ่อะไรไม้ไผ่ที่กอใหญ่ๆนะ
ได้เห็นในข่าวเอ๊ะเคยทำแบบไม้ใช้ไม้ลำดวน
ไม้ลำดวนก็มีครับอันนี้จะอยู่แถบทาง ไผ่พัฒนาทางบ้านละลมทางนี้ต้นลำดวนเยอะเพราะท่านชอบลำดวนนี่ผมยังเอามาอยู่ดอกลำดวนท่านจะเอามาใช้เอาดอกนั้นมาอบจีวรมาใส่ย่ามของท่านให้หอมหอมแล้วก็ลูกมันท่านก็ชอบฉันลูกมัน
ฉันได้
ได้ครับได้อร่อยดีครับลูกมัน แต่ดอกมันนี่หอม หอม
แล้วยังเคยเจอไหมครับที่ว่าคนเอาของมาถวายท่านท่านโยนทิ้งบ้างอะไรบ้าง
มีครับมีเยอะเลยครับครับมีเยอะก็ของผมที่ <laughs> ให้เจ้าคณะ จังหวัดหลวงพ่อประทวนวัดปากคลองมะขามเท่าทุกวันท่านยังอยู่ครับเอาของไป300กว่าอย่างเอาไปให้ท่านปลุกเสกให้ที่บ้านละลมนั่นนะ ปลุกเสกคืนหนึ่งเต็มๆผมก็เอาเหรียญ พระซุ้มกอ แล้วก็มีผ้าขาวมีหลายอย่างครับแล้วก็เหรียญเงินเหรียญสมัยก่อนให้เหรียญสตังค์เราเนี่ยนะเอาไปท่านปลุกเสกที่ใต้ต้นที่กระท่อมบ้านละลมคืนหนึ่ง พอท่านเสกไปท่านก็เหวี่ยง <laughs> เหวี่ยงไปนู่นบ้างไปนี่บ้าง ญาติโยมก็เก็บเอาไป <laughs> ไม่คืนให้หลวงพ่อเลย <laughs> หลวงพ่อท่านก็โอ้เสียดายเป็นมีดสมัยหลวงพ่อเดิมอย่างนี้ แล้วก็หลวงพ่อสุขอย่างนี้ นั่นนะ ก็ไม่รู้ใครเอาไปก็เขาก็ไม่ให้คืนท่านก็บอกไม่เป็นไรเอาไปหลายอย่าง300กว่าอย่าง ก็ให้อาจารย์กิจจาเป็นคนหิ้วเข้าไปครับ หิ้วไปปลุกเสก ครับแล้วก็ที่บ้านตะมูงเนี่ย ท่านจะส่งน้ำอย่างนี้ก็พี่เขยผมเป็นคนก่อไฟเนาะก่อไฟเอาหม้อเนี่ยตั้ง น้ำเดือดๆเนี่ยน้ำเดือดๆครับหลวงปู่ส่งน้ำได้แล้ว งูตึกลูกเอาลูกงูตึกสรองตึก ท่านก็เดินเดินมาจับน้ำร้อนๆยกขึ้นเลย
หน้าหนาวเลยไงนั่นหน้าหนาวหรือไง
น้ำที่เดือดนะฮะ
ช่วงหน้าหนาวหรือเปล่า
ธรรมดาครับ <laughs> ธรรมดา ช่วงธรรมดา
น้ำร้อนเดือดๆเนี่ยนะ
ครับเดือดเดือดครับไม่เป็นไรท่านก็เฉย ยก ก็ท่านก็นั่งเฉยอยู่อย่างนั้นท่านก็สูบบุหรี่นั่งไอ้เหมือนกับท่านครับในชั้นเขาก็สูบบุหรี่ก็พูดนู่นพูดนี้เด็กมาก็กวักมือให้มาก็ให้ตังไป
ชันเข่า
ใครมาก็ให้ตังไป นั่นนะ เวลาฝนตกเนี่ยท่านจะเดินผ่านหมู่บ้านตั้งแต่บ้าน ท้ายบ้านถึงหัวบ้านฝนไม่มีเปียก ไม่มีเปียกเลย
ไม่เปียกตัวท่าน
ไม่เปียกครับ ก็พี่เขยกับพี่สาวบอกลูกเอ้าโยร่มโยร่มเฮ้มโยเต้โยเต้ร่มไม่เอาฝนตก ไอเรานี่เดินตามท่านเปียกแต่ตัวท่านไม่เปียกไปถึงกระท่อมยังเฉยอยู่ทั้งจีวรไม่เปียกครับ นั่นนะพอถึงหน้าที่เอาปอเหม็นๆน่ะนะปอมาแช่ในน้ำน่ะนะใครจะรู้ทันทีแล้วปอมันเหม็นขนาดไหน ท่านลงไปอาบทั้งจีวรเลย ขึ้นมาเนี่ยไม่มีเหม็นครับเฉยแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนชุด ไปก็ไปนั่งสูบยาอยู่ที่กระท่อม <laughs> สูบยาไม่มีเหม็นครับ
แล้วเวลาท่านฉันนี่เป็นเวลาไหมเพลหรือว่าอะไร
แต่ ผมเคยเห็นฉันด้วยกันนี่ก็เช้าครับตอนเช้าประมาณ3 โมง 4 โมง ฉันกับท่าน ตลอดครับทุกครั้งที่ฉันก็เวลานี่นะที่ฉันแต่กลางคืนกลางนะไม่ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น ที่ผมเวลาผมฉันด้วยท่านเนี่ยเวลาผม ข้าวหมดหรือแกงหมดเนี่ยท่านก็ตักมาให้ ท่านจะเรียกผมลูกลูก เรียกผมพระเรียกพระถ้าภาษาไทยก็เป็นพระถ้าภาษาเขมรจะแปลเป็นลูกลูก ท่าน เวลานั้นท่านก็ท่องนู่นท่องนี่ให้ฟังเราก็จำเอา
อย่างเช่นอะไรบ้างฮะ
เป็นคาถาเป็นทุกอย่างนะครับ
เป็นภาษาเขมร
ภาษาเขมรครับภาษาเขมรแต่ภาษาไทยเนี่ยท่านจะไม่ค่อยท่องครับ ไม่ค่อยได้ยินท่องนานๆจะยินสักทีหนึ่งได้ยินสักทีหนึ่ง ก็ ส่วนมากท่านจะท่องคัมภีร์สุวรรณสาม ที่เห็นนะครับ
สุวรรณสาม
ครับสุวรรณสามที่ ข้างหน้าเป็นพ่อหรือแม่นั่นนะที่หาบนั่นนะที่ตาบอดนั่นนะนั่นนะจะท่องตัวนั้นเลยคัมภีร์เอามาเนี่ยท่านจะท่องแต่คัมภีร์เนี่ยผมไว้ที่วัดโคกเพชร
พอจำได้ไหมมีช่วงสั้นๆที่จำได้
ผมจำไม่ได้ครับต้องไปดูในคัมภีร์มีครับ คัมภีร์ใบลานตัวนี้มันจะมีเกี่ยวกับพระคุณแม่กับพระคุณพ่อ ครับไม่ให้ทิ้งพ่อทิ้งแม่ถึงพ่อแม่จะเป็นยังไงนี่ก็ต้องเอาพ่อเอาแม่ก่อนถึงตัวเองจะโดนรังแกจะโดนยิงจะโดนอะไรแล้วแต่ต้องเอาพ่อแม่ไว้ก่อนนั่นนะสุวรรณสามไปดูได้เลยครับมันจะมีอยู่13 ใบหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับอยู่ในนั้นกันที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ นั่นนะท่านจะท่องตัวนี้แหละผมก็จำก็ เวลาจะสวดมนต์สวดอะไรผมเอาตัวนี้แหละมาท่อง แล้วก็เอาคัมภีร์นะมากางท่อง
และอาหารท่านชอบอะไรที่ชอบฉันมาก
จะมีป่นกบป่นปลาพวกนี้ที่ท่านชอบนะ ดั้งเดิมนะดั้งเดิมแล้วก็จะมี ผักนี่ก็จะมีผักแว่น ผักติ้วผักกระแยงพวกนี้ฉันประจำ ผักอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผักกาดผักอันนี้มาทีหลัง <laughs> มาเจริญทีหลังครับมาเจริญทีหลัง แต่ก่อนโอ้ท่านใช้มือเอานะใช้มือขยุมขยุมขยุมจุ่ม <laughs> ฉันเลย ไอ้ข้าวพวกนี้ ช้อนนี่ส่วนมากส่วนน้อยท่านจะตักทักที ส่วนน้อย มาที่หลังเนี่ยท่านตักแต่สมัยที่เดิมๆนี่ใช้มืออย่างเดียวครับใช้มือขยุม
แล้วไก่ของหลวงปู่แล้วหลวงปู่เอาไก่มาจากไหนที่ว่าอุ้มไก่
อันนี้เดี๋ยวนะครับไก่นี่หมายถึง ตอนนั้นที่บ้าน ไก่มันโดนโรคหา ที่ว่าไก่มันจะตายหมดทุกเล้าเนี่ยนะอยู่ตรงไหนตายหมด ทีนี้ทำยังไงเนาะก็เลยเอาไปให้หลวงพ่อน่ะ
หลวงปู่สวงจะทำอย่างไรให้ไก่ตัวนี้ที่อนาคตจะได้เป็นเจ้าสังเวียน ทั้งที่เป็นไก่บ้านธรรมดาเท่านั้น โปรดติดตามเรื่องเล่าจากอาจารย์สมจิตวงคำหาร ภิกษุผู้ติดตามหลวงปู่สวงในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ